กลับมาในช่วงที่สองนะครับ ผมจะคุยกับพลเอกรังสี หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจเรื่องที่ค้างไว้ ตอนนี้เราไม่มีนักท่องเที่ยวจีนเลย ถ้าท่านเข้ามาท่านเอานักท่องเที่ยวจีนมาเนี่ย save งบประมาณประเทศไปเยอะเลยนะ ไม่ต้องไปเอาไปแสดงแสดงจีนมาประเทศเดียวเนี่ยลิเกเลิกเลยไหวไหม
คือแบบนี้นะ
อ่า
แค่เราเนี่ยไปคุยกับรัฐบาลจีนว่าเราจะสร้างไอ้สองเส้นทางนี้
อืม อ่า
โดยร่วมมือกับจีนเนี่ย
อ่า
ผมเชื่อว่าจีนก็ส่งนักท่องเที่ยวมาทันที
โอ้โห
เกมพลิกเลย
พลิกเลยนะพลิกเลย
แล้วประเทศไทยก็จะยกระดับขึ้นมาเหนือเวียดนามเพราะเราเป็น
เออ
hub ของโลจิสติก
เออ
และเราเป็น strategic partner หรือทุนทางยุทธศาสตร์กับจีนทันที
อ่า อืม
และแต่ว่าเราจะต้องไม่ทำเป็นสัมปทานนะ
เออ
เราจะต้องทำเป็น profit sharing คือแบ่งปันผลกำไร
อืม
คือจีนอาจจะถือ เจ็ดสิบ เราถือ สามสิบ หรือจีนถือ หกสิบ เราถือ สี่สิบ
เดี๋ยวนี้เขาใช้เยอะนะ profit sharing ใช้เยอะเลย
ก็ profit sharing มันก็เท่ากับว่า
เออเออ
เราเอาจีนมาเกี่ยวกับเอวเราอ่ะ
เออเขาไม่ออกจากกูเพราะต้องแบ่งกันเออ
ถูกแล้วจีนเขาคิดดูนะถ้าจีนเขาลงทุนสองโปรเจกต์เนี่ย
เออ เออ เออ
เขาจะยอมให้เราเจ๊งได้ไง
ใช่ใช่
แล้วจริงๆคนเขาเที่ยวอยู่แล้วแต่ตอนนี้เขาส่งไปเที่ยวที่อื่น
เออ เออไม่มาเลยนะ
อ้าวนี่ถ้าผมบอกนะถ้ากลับมาเที่ยวไทยเนี่ยอะไรเกิดขึ้นมันก็บูม
อ่า อะไร อ่า
สั่งสินค้าอย่างเราไม่ต้องมาตั้งกฎกติกามึงใช้สารที่แบบเป็นอันตรายกับเขาอะไรซึ่งจริงๆแล้ว
อืม อืม
จีนเขาก็ต้องหาวิธีสั่งสอนเราเหมือนกัน
อืมใช่ใช่
เพราะเราไปหักหลังเขาหลายเรื่อง
หลายเรื่องใช่ไหมฮะเออได้เขาว่าหักหลังเขาหลายเรื่องเลยจริงเลยใช่ไหม
หลายเรื่องฮะ ก็เรื่องนั้นเซ็นสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิก
เออไปเซ็นทำไมวะ
แล้วก็ไอ้เรื่องว่ารับปากแล้วจะสร้างรถไฟความเร็วสูงก็ไม่สร้าง
เออก็ไม่สร้างเออ
เพราะว่าที่ผมรู้มาแบบนี้
อืม
เราเนี่ยเคยไปเจรจากับทางจีน
อืม
จีนเนี่ยก็ <coughs> ดีใจเลยว่าเอ้ยไทยมันจะมาทำแล้วเว้ย
อืม อืม
จีนก็เลยตอบเราทีแรกเลยแบบตอบแทนน้ำใจเราแค่ไปตกลงนะว่าจะทำนะ
อืม อืม อืม
ซื้อข้าวเน่าหนึ่งหนึ่งล้านตัน
เออ
ข้าวดีหนึ่งล้านตัน
เออ
มันสำปะหลังสองแสนตัน
เออ
พอพอเรื่องนี้ออกมา ทางฝั่งยุโรปก็ใช้ประเทศ ญี่ปุ่น
อืม
เรียกคนของเราไปอีกคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็บอกว่าให้เอาแบบนี้ ไม่ต้องไปสร้าง high speed train อะมึงจะสร้างชินกันเซ็น
อ่า
ถ้าพี่บันไปตรวจดูพี่บันจะรู้ว่าใครที่ไปรับอันนี้มาที่เรามีข่าวว่าจะญี่ปุ่นจะมาลงรถไฟชินกันเซ็นกันเลย
เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็ใช้เงินของใจกล้า
เออใช่แต่การเดียวโอ้โหกู้แม่งมาเป็นห้าหกสิบปีแล้ว
แล้วก็บอกเลยว่าแล้วก็เลยบอกแล้วก็บอกเลยว่า ให้ไปเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ อี อี ซี
อ่า
คือจะเปลี่ยนแผนของจีนหมดเลยแล้วสุดท้ายแล้ว
อืม
เขาก็ไม่ทำไอ้เราก็ไปรับปากจีนก็เบี้ยวเขา
อืม อืม
แบบนี้เขาจะไม่โกรธได้ไง
แน่นอนเขาต้องโกรธแน่อืม
นะเพราะเพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยประเทศเราเข้าสู่เขาเรียกว่าวิกฤตแล้ว
อืม
เราจะต้องมาปรับแผนแล้วก็ตัดสินใจ
อืม
นะเพราะเพราะผมคิดมาหลายมุมหลายแง่แล้วว่าไอ้วิธีที่จะทำให้ประเทศไทยรอดด้วยปัญหาหนี้ท่วมแบบนี้
อืม
มันต้องลงเมกะโปรเจกต์แล้วต้องไปเมกะโปรเจกต์ที่ไอ้คนที่มาลงทุนร่วมกับเราเขาอยากทำด้วย
อืม อืม
แล้วเป็นยุทธศาสตร์ของเขาก็ที่ผมบอกอ่ะแค่เราไปเจรจาแล้วเซ็น
อืม
เอ็ม โอ ยู หรือเซ็นอะไรเซ็นสัญญาพัวเนี่ย
อืม
ผมเชื่อนักท่องเที่ยวมาสี่สิบล้านคน
อืมโอ้โหลอยตัวเลยนะ
ก็ก็ถูกนะฮะรับรองว่าทุเรียนข้าวน้ำตาลมันสำปะหลังเนี่ย
ทุก หมด
สั่งเทหมด
เออลงลงโรงแรมนี่โอ้โหขายกันไม่หยุดเออเออ
คือยังไม่ต้องสร้างเลยครับบอกแล้วแล้วแล้วยิ่งนะมาตอกไอ้ไอ้วางเขาเรียกอะไรแบบที่คนไทยชอบอ่ะตอก
โอ้ศิลาฤกษ์
อ่านั่นแหละผมเชื่อว่ามา นิคมอุตสาหกรรมจะมาที่ดินสองข้างทางจะเพิ่มขึ้น
เออ
ราคาเพิ่มขึ้นเพราะอะไรเพราะจีนเขาต้องย้ายฐานการผลิตมาที่เรา
เออ
เพราะอะไรฮะเพราะเรามีทั้งรางทั้งเรือ
เออ
เขาไม่เอาได้ไงเพราะว่าไอ้พวกนี้มันลดต้นทุนการผลิต
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแบบนี้จีนเนี่ยเขากลัวสุดคืออะไรฮะช่องแคบมะละกาคือจุดยุทธศาสตร์ของเขา
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยเขาเสียเปรียบเพราะยุโรปเขามาปักหลักนานแล้ว
ใช่
ถ้าจีนถูกตัดช่องแคบมะละกานี่เขาพังเลยนะ
เออ
เพราะนั้นไอ้เส้นทางโอเชียนลิงก์เนี่ยคือเส้นทางใหม่
อืม
ซึ่งจีนตอนนี้เขาแก้แล้วคือเขาตัดลงมาที่ยะไข่แล้วสร้างท่าเรือเจ้าผิง
อืม อืม
แต่มันก็ยังไม่ดีเท่าเราเพราะเจ้าผิงมันอยู่อันดามันถูกไหมแต่ถ้าเราทำโอเชียนลิงก์เนี่ยมันจะผ่านอันดามันข้ามอ่าวไทยแล้วก็วิ่งทางทะเลจีนใต้
เออ ใช่ใช่มันอยู่อันดามัน เออ เออเข้าโน่นเลย
อันนี้คือเส้นทางที่เขาต้องการมาก
อืมเพราะนี่ของเขามาแต่โบราณเนี่ยนะ
ก็ผมถึงบอกไงประเทศไทยเราเนี่ย location ดีภูมิศาสตร์ดีเป็นศูนย์กลางของอาเซียน
อืม อืม
แต่ปัญหาของเราคือคน
อืม นี่เลยครับเนี่ยพอพูดถึงคนแล้วเนี่ย ในฐานะหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยต้องถามหน่อย รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเป็นรุ่นโตกว่าท่านพลเอกรังสีด้วยเอ๊ะแล้วทำไมยังเขายังเป็นรัฐมนตรีต่อได้อีกยุคหนึ่งเนี่ยคนก็จะไล่กันตายหงตายห่าอยู่แล้วเพราะอย่าลืมนะขนาดพ่อค้าแม่ค้าที่สระแก้วบอกว่ากูยอมจนอย่าเปิด
ครับ
ขนาดนั้นเลยคนไทยกูไม่มีจะแดกไม่อะไรอย่าเปิดนะอย่าไปเพิ่มการส่งกำลังบำรุงให้ฮุนเซนแล้วเนี่ยเขายังได้เป็นรัฐมนตรีไง
ครับ ครับ คือแบบนี้ฮะ
อ่า
ตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยมันแต่งตั้งโดยนายก
อืม
เพราะฉะนั้นผมมองแบบนี้ว่า ผมเอาว่า คุณอนุทินได้เป็นนายก
อืม
เราก็ต้องให้สิทธิ์เด็ดขาดเขา
อ่า
แต่ว่า คุณอนุทินต้องรับผิดชอบ
เออ
เอาแบบนี้ดีกว่า
เออ
คือเราเราจะไปพูดไงช่างถ้าคุณอนุทิน ยืนยันว่าต้องเป็นคนนี้ก็ต้องเป็นคนนี้
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดมี การบริหารที่ผิดพลาด คุณอนุทินต้องรับผิดชอบ
อืม
คุณอนุทินจะมาปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่าคุณอนุทินมีอำนาจเต็มที่ฮะในการที่จะเลือกใคร
อืม อืม
ในการที่จะปรับใครออก ในการที่จะแต่งตั้งใคร
อืม เชื่อเลยว่าพลเอกรังสีเตรียมการมาเป็นอย่างดี ถามความเห็นส่วนตัวนะไม่ผูกพันเพราะความส่วนตัวเนี่ยผิดก็ได้ถูกก็ได้ นายกอนุทินเนี่ย จะอยู่ถึงสี่เดือนไหมถามหน่อย
คือแบบนี้
แฟนๆก็ถามนะแฟนๆก็ถาม
ครับคือแบบนี้ผมมองแบบนี้ว่า
ฮะ ฮะ
วันนี้เนี่ยปัญหาใหญ่เนี่ยของเราคือเศรษฐกิจ
ฮะ
ผมยืนยัน
ฮะ
ถ้านายกอนุทินไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจโงหัวได้
อืม
ผมเชื่อว่าท่านอยู่ลำบาก
อ่า
แล้วผมจะบอกให้ไอ้จิ้งจอกเท่าแบบฮุนเซนเนี่ยถ้ามันรู้ว่าเรามีวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อไหร่ผมเชื่อมันบุกเรา
อ่า
เพราะมันรู้ว่าเราอ่อนแอทางเศรษฐกิจเนี่ย
อ่า
มันจะต้องโจมตีเพราะนั้นเราจะโดนสองเด้ง
อืม
จะโดนทั้ง สงครามที่อยู่ข้างบ้านแล้วก็โดนทั้งวิกฤตภายใน
อืม อืม
ที่ที่ที่ผมบอกนะจำนวนหนี้ขนาดนี้เนี่ยนะ
อืมโอ้โหมหาศาลมาก
จะบอกให้เลยว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดา
อืม
แล้วเศรษฐกิจเราเนี่ยที่เขาคำนวณกันเนี่ย มันแย่สุดในรอบร้อยปี
อืม
เราดูจากตัวเลขนี่เรายังไม่รวมถึงว่าไอ้ จี ดี พี เนี่ยที่รัฐบาลต่างๆเคยพูดว่าสิบ สิบเก้าล้านล้านเนี่ยผมไม่เชื่อนะ
อืม อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะฮะเพราะตัวเลขก่อนเกิดโควิดนักท่องเที่ยวมาสี่สิบล้านส่งออกเป็นบวก
อืม อืม
ยังแค่สิบหกล้านล้านพี่
เออ
แต่นี่ตอนนี้เราพังมาตลอดเลยเนี่ย
อืม
ส่งออกติดลบท่องเที่ยวไม่มาเอ็น
อืม
พี แอล พุ่งการที่
อืม
เอ็น พี แอล มันพุ่งเนี่ยก็แสดงว่าคนเนี่ยหมดแรง
อืม
การที่คนหมดแรงก็แสดงว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีจริง
อืม
แล้วเราเราบอกสิบเก้าได้ไงแต่ผมไม่ว่าอะไรหรอกเพราะว่าอันเนี้ยมันมีผลต่อ
อืม
เพดานหนี้
อืม
ซึ่ง เอาว่าไงก็ว่าไปแต่ตัวเลขนี่จริงๆที่ผมบอกอะ
อืม
ของเดิม สิบเอ็ดจุดหก บวกอีกแปดแสนของปีหกเก้าเป็นสิบสองจุดสี่
อืมอืม อืม
สิบหกจุดสี่ สำหรับหนี้ประชาชน
อืม
สิบแปดล้านล้านสำหรับหนี้เจ้าสัว
อืม
แล้วพี่อย่าลืมนะพวกนี้เนี่ย ดอกเบี้ยมันวิ่งแบบเซเว่นอีเลฟเว่นนะ
เออ เออใช่ใช่ไม่หยุดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่มีวันหยุด
เออ
เฉพาะหนี้สาธารณะที่ผมรู้มาตอนตัวเลข
อืม
สิบเอ็ดจุดหก เนี่ยเราต้องเสียดอกเบี้ยวันละหกร้อยล้านนะพี่
โอ้โห
แล้วตอนนี้เพิ่มอีกแปดแสนเนี่ยเป็น สิบสองจุดสี่ แสดงว่าเราต้องเสียไปประมาณแปดร้อยกว่าล้านไอ้หกร้อยกว่าล้านเกือบเจ็ดร้อยล้านต่อวันนะฮะ
โอ้ โอ้โห
นี่ยังไม่รวมหนี้ประชาชนนะเพราะว่าดอกเบี้ยประชา
โอ้โห
ดอกเบี้ยที่ประชาชนกู้ในหนี้ครัวเรือนผมเชื่อว่าสูงกว่าหนี้สาธารณะ
อืมแน่นอน แน่นอนสูงกว่า
ครับ
แฟนดูแล้ว อินถาม ท่านพลเอกรังสีว่าพูดถึงแต่คนอื่นนะไม่พูดชาวนาเลยชาวนาน้ำจะทำนายังไม่มีเลยปีหนึ่งจะทำนาปีละสองครั้งโคตรพ่อโคตรแม่ยังไม่ให้ทำเลยท่านเข้ามา ในสมัยหน้าเนี่ย ท่านจะช่วยชาวนาได้ไหม
ผมเรียนแบบนี้นะครับ
อ่า
ปัญหาการการบริหารจัดการน้ำของเราเนี่ย
อ่า
ผมว่าผมศึกษามานานมากแล้วเพราะเวลาน้ำท่วมเนี่ยทหารก็ออกไปช่วย
เออ
ผมก็สงสัยนะผมช่วยร้อยตีจนเกษียณน่ะ
เออใช่ใช่
มันท่วมทุกปี
เออใช่
ผมก็มาดูแผนที่นะครับ
อ่า
คือการท่วมเนี่ย มันมาจากแม่น้ำปิงวังยมนาถสำหรับกรุงเทพนะฮะปิงวังยมนาถมันวิ่งมา
อืม อ่า
มันจะมากองที่ปากน้ำโพ
อ่า
ผ่านเขื่อนสองเขื่อน
อ่า
นะ คราวนี้เนี่ยผมมาดูว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านทรงมีพระราชดำริเรื่องแก้มลิง
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าอันนี้ต้องมาใช้
อืม
คือแบบสมมติว่าเรารู้แล้วแม่น้ำปิงเนี่ยมาจากเชียงใหม่ฮะแม่น้ำยมต้องผ่านสุโขทัยแม่น้ำน่านแม่น้ำวังเนี่ยเราต้องทำแก้มลิงดักไว้ทุกจังหวัดซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าปริมาณน้ำทุกปีเนี่ยมันมีเท่าไหร่เขื่อนเก็บได้เท่าไหร่ระบายน้ำเท่าไหร่เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถเดนออก
อืม อืม
มาเข้าแก้มลิงซึ่งแก้มลิงไม่จำเป็นถ้าอยู่ใกล้แม่น้ำก็ดีเพราะการที่น้ำจะท่วมเนี่ย
อืม
มันต้องท่วมตลิ่ง
เออใช่
เพราะนั้นเราวางท่อใหญ่ๆแบบท่อแบบสองเมตรเลยก็ได้ฮะเพื่อเดนไอ้พวกนี้มาไว้ในแก้มลิงซึ่งแก้มลิงเนี่ยเราเวียนคืนได้โดยเฉพาะที่จังหวัด
เออเออ เออใช่
นะแล้วก็เก็บน้ำพวกนี้ไว้ซึ่งเราจะขุดเนี่ยเอาว่าใช้พันไร่หมื่นไร่เราคำนวณได้ว่ามันจุน้ำเท่าไหร่
อืม อืม เท่าไหร่ใช่
บวกกันสมมติว่าแก้มลิงแก้มแรกอยู่ที่เชียงใหม่หรือเชียงรายมันเต็ม
อืมอืมอืม
ก็ปิดประตูน้ำแล้วก็ปล่อยออกมาแล้วก็มีแก้มลิงดักที่ลำปางลำพูนอะไรว่าไปผมเชื่อว่าหมด
เออ เออเออ เออ
และไอ้แก้มลิงตัวนี้เราจะใช้อะไรด้วยหรือเปล่าฮะ เป็นสถานที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ
เออ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เออ
แล้วเมื่อหน้าร้อนไม่มีเราก็ใช้เครื่องดูดน้ำกลับมาที่แม่น้ำนะครับ
เออใช่ใช่
ดินที่เราขุดเนี่ยเราไม่ต้องเอาขนไปไหนทำทำเป็นปรับพื้นที่ตรงนั้นเลย
เออ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้เป็นที่เพาะเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก็ได้แล้วก็ใช้สำหรับหล่อเลี้ยงชาวนาตอนหน้าแล้ง
เออ โอ้โหนี่ไอ้คนตกปลาไม่ต้องไปตกไกลเลยมึงมันนอนแพกันที่นี่เลย
ซึ่งผมคำนวณแล้วนะพี่ใช้เงินไม่เท่าไหร่
เออ เออ
และและการเดินน้ำเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับก็
อืม
เราฝังท่อไปที่แม่น้ำเนี่ยถูกไหมครับแล้วก็วิ่งเข้าไปไอ้ตอนฝังท่อกลับแล้วก็ยกให้มันสูงกว่าแม่น้ำแล้วใช้ไอ้ตัว
อืม อืม
ปั๊มน้ำเนี่ยดันออกมา
อืมอืม
ผมว่าอันเนี้ยมันแก้ได้นะครับแล้วก็ใช้เนี่ยแหละตามที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านเคยพูดไปเรื่องแก้มลิงผมมองแล้วมีประโยชน์
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยเราจะทำให้เราไม่ขาดน้ำแล้วเราสามารถที่จะดูแลน้ำและผมเชื่อว่าพอเราเดนได้เดนได้ เขื่อนก็จะมีน้ำใช้ไม่ต้องมาเลิกลักปล่อยน้ำ
เออ
น้ำก็ไม่ท่วมกรุงเทพ
เออ
แล้วก็หน้าแล้งแล้วก็น้ำก็มาใช้ประโยชน์ได้ก็คือเป็นการบริหารจัดการน้ำที่สมบูรณ์แบบ
ไม่ต้องทิ้งลงทะเลหมดเออปัจจุบันแม่งทิ้งลงทะเล
ถูกครับ ถูกครับ
ให้พี่เนี่ยทหารเรือไอ้นึกว่าเรือดำน้ำแม่งเอาเรือดันน้ำแม่งดันออกทะเลไอ้บ้า
ครับแล้วจริงๆนะ เรามีทั้งทหารช่างเรามีทั้งหน่วยพัฒนานะครับ
เออ
มีทั้งเอกชนเราก็จังหวัดใครจังหวัดมันก็ระดมไอ้แบ็คโฮมาขุด
เออ
แล้วไม่ต้องย้ายดินไงยิ่งง่ายไงพี่
เออเออยิ่งง่ายอะนะ
ครับแล้วก็ตกแต่งให้มันสวยรอบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ด้วย
อ่ะ อืม อืมอืม
ทำได้ครับ
อันนี้ดีนะชาวนา ได้ทำนาปรังด้วยแน่นอนนะถ้ารังสีได้มีโอกาสเข้ามา
คือคือแบบนี้ผมมาคิดแบบนี้นะครับ
อ่า อ่า
ชาวนาวันนี้ที่ไปไม่รอดเนี่ย
อ่า
เพราะว่าได้แต่ผลิต
อ่า
แต่ไอการสีการอะไรเนี่ยไม่ได้ทำโดยเพราะส่งออกไม่มีใบส่งออก
เออ
ผมตั้งใจแบบนี้ว่าถ้าผมสามารถทำไอ้รถไฟความเร็วสูงเข้ามาเนี่ย
อืม
ผมจะตั้งเป็นนิคมอุตสาหกรรมเกษตร
อืม
กับนิคมอุตสาหกรรมเครื่องเครื่องจักร
อืม อืม
ไอ้นิคมอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ย ถ้าผ่านตรงไหนอ่าสมมติ ปลูกทุเรียนก็เป็นนิคมนิคมอุตสาหกรรมเกษตรทุเรียน
ทุทุเรียนอ่า
อันไหนผ่านนาข้าวเยอะก็เป็นนิคมอุตสาหกรรม
ข้าว
ข้าว
อ่า
ซึ่งไม่จำเป็นต้องอยู่ในรั้วเดียวกันนะพี่
ใช่ว่าเราเราห่างกันได้เออ
ครับ ตรงนั้นเนี่ยในนิคมนั้นผมจะสร้างโรงงานปุ๋ยแห่งชาติ
โอ้นี่ปุ๋ยเรามีปัญหามาตลอด
ที่ใช้กับอันที่ใช้กับพืช
เออ
ซึ่งผมเชื่อว่านายทุนมันต้องเกลียดผมที่หายเลย แต่ว่าผมคิดว่าเราไม่ทำเราไม่รอด
<laughs> อ่า
เพราะว่าปุ๋ยเนี่ยมันเป็นต้นทุนของการผลิต
ใช่
สองเนี่ยอะไรที่มันแปรรูปโรงสีก็ต้องมีอย่างข้าวเนี่ยต้องมีโรงสีของนิคมเอง
อืมอืม ใช่
สามเนี่ยทีเด็ดคือใบส่งออกพี่
เออเนี่ยมันต้องมีนะ
แล้วรัฐบาลเนี่ยจะต้องเป็นอะไรฮะเป็นคนไปหาตลาด
อืม
สมมติว่าผมได้ข้าวมาสามแสนตัน
อ่า
ไอ้นิคมเนี่ยมันสามารถผลิตได้แค่ห้าหมื่นตัน
อ่า
ผมก็จะให้ใบส่งออกแค่ห้าหมื่น
อ่า
ส่วนไอ้นิคมนี้จะไปไปจ้างชิปปิ้งอะไรมาเรื่องของนิคม
อ่า
เพราะนั้นมันเป็นแพ็กเกจที่ต้องมี
อืมอืม
แต่ใบส่งออกนิคมถือ
อืม
แล้วอย่าลืมนะพี่ ผมแก้กฎหมายเป็นประหารชีวิตทั้งผู้ให้ผู้รับอ่ะ
เออ
เอามึงลองโกงเลย
ทุจริตดิเออ เอออันเนี้ยดีแต่ขณะเนี้ยที่ปัญหามันคือชาวนาเนี่ยมันไม่ได้ขายเองอย่างที่ท่านพลเอกรังสีว่าเลย
ก็ผมบอกไงฮะข้าวเปลือกตกแต่ข้าวสารไม่เคยตก
เออใช่ ใช่
นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราต้องแก้ให้ตรงจุด
อืม
แล้วอย่างสินค้าบางประเภทอย่างทุเรียนเนี่ยเราต้องมาแปรรูปฟรีซมั่ง
เออ
ทุเรียนกรอบมันซึ่งคนจีนมันชอบกินแล้วที่ผมบอกอ่ะถ้าพี่ทำสองโครงการนี้ได้เนี่ยพี่เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์กับจีนเนี่ยคุยอะไรกับเขาเขาต้องช่วยเขาจะปล่อยพี่เจ๊งเพื่ออะไรอ่ะ
เออ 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 เขาก็เจ็บด้วยเออ
เจ็บไม่พอครับพี่เป็นเส้นทางสำคัญนะที่เขา
เออ เออ
ผ่านรถไฟทางเราเนี่ย
เออ
เขามีลูกค้าอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านคน
อืมใช่
แล้ววันเนี้ยที่จีนมันห่วงว่าจากพม่าจะทะลุอินเดียไม่ได้ผมดูไอ้โมดี้ที่มาประชุม
อืม
เอสซี
เออ
โอ เนี่ยผมเชื่อว่าทำได้แน่
เออ เออ เออใช่
แบบนี้เราคือเราต้องมองคือคือผมบอกไง
เออ เออ
ทุกอย่างถ้าเรายึดผลประโยชน์ประเทศชาติประชาชนเป็นหลักตัดสินใจง่าย
นะนะ
ไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะ
เออ เนี่ยถ้าชาวนาได้ทำอย่างนั้นน่ะหนี้ก็จะหายไปออโต้ด้วยนะแทนที่จะทำนาได้ปีละครั้งสองหรือสามโอ้โห
ถูกครับ แล้วแล้วผมเรียนนะอย่างนะครับ
อ่ะ
ไอ้ในนิคมการเกษตรเนี่ยผมจะมีศูนย์โดรนนะ รัฐบาลเนี่ยจะเป็นคนออก
อืม
ซื้อโดรนมาเพื่ออะไรให้คนในนิคมเช่า
อืม
ต่อไร่จะห้าสิบบาทร้อยเพื่อโรยปุ๋ยโรยยาฆ่าแมลง
โอ้นี่เร็วเลยนะ
อ่ะถูกไหมครับเพราะว่าโดรนหนึ่งลำเนี่ยพี่รู้ป่ะสามารถโรยปุ๋ยโรยยาฆ่าแมลงได้ร้อยไร่นะฮะหนึ่งชั่วโมง
เร็วเลยเร็วเลย เออ
และไอ้รถเก็บเกี่ยวต้องมีซึ่งรัฐบาลก็ต้องออก
เออ
เพราะว่าอะไรมาถ้า ให้เกษตรกรซื้อเองนะเดี๋ยวมันบังคับเดี๋ยวตกเจ๊งหรือพังแล้วมันไม่ค่อยได้มันไม่ได้ใช้ทุกวันนี่
เออ เออ เออ
เพราะนั้นไอ้พวกนี้รัฐบาลต้องสนับสนุน
เออ
โดยใช้งบรัฐแล้วรัฐต้องมาคุม
เออ
และไอ้กรมวิชาการเกษตรจะต้องมีสาขาอยู่พวกนี้เพื่ออะไรฮะ
เออเออ
คิด พวกพันธุ์ที่มันทนต่อแมลง
เออ
ทำให้ยังไงให้ผลผลิตต่อไร่มันสูงกว่าเวียดนามเพราะว่าเราต้องแข่งกับเวียดนาม
เออ
แล้วถ้าทำแบบนี้มันจะเป็นการสู้ของเวียดนามเต็มตัว
เออ
สู้แบบว่ามีสิทธิชนะไม่ใช่แบบนี้ทุกวันนี้สู้นะไม่มีสิทธิชนะ
เออ ใช่เห็นด้วยเลย
เพราะต่างคนต่างเดิน
อืม
นะเพราะนั้นรัฐบาลเนี่ยจะเป็นคนถือใบส่งออก
อืม
แต่อันนั้นทั้งหมดจะทำได้เนี่ยต้องมีต้องได้รับเสียงข้างมากได้ต้องได้
อืม
majority
อืม
เพราะมันต้องแก้กฎหมายแล้วต้องคุมไม่ได้
อ่าถึงเวลาก็ต้องแก้กฎหมายมันไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้คนเขียนเทวดาไม่ได้เขียนนะ
ครับ ครับแค่พรรคร่วมนี่ไม่มีทางเรารู้อยู่แล้วไอ้พรรคร่วมเนี่ยมันต้องทำตาม
เออ เออ อืม
พรรคหลัก
เออลูกพี่มัน
ถูกครับ เพราะนั้นมันต้องได้เสียงข้างมาก
อืม
และพวกนี้เราต้องทำเพราะอะไรฮะเพราะว่าพื้นฐานของประเทศเราเนี่ย มันเป็นเกษตรกรรม
อืม
และผมเชื่อด้วยวิกฤตรอบนี้คนเนี่ยมันจะตกงานจากภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันต้องกลับภาคเกษตร
อืม ถามรังสีหน่อยเนี่ยเราเป็นประเทศกสิกรรมเพาะปลูก จนกระทั่งป่านนี้ณนาทีนี้เรายังทำปุ๋ยไม่ได้เลยมันบ้าอะไรนักหนาวะ
ก็มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไงฮะ
อ่า
ใช่ไหมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยรัฐบาลไม่กล้ายุ่งกับนายทุนพวกนี้
อืม
เพราะว่าในทุนพวกนี้เขาสนับสนุนใครก็รู้
อืมอืม
แต่ถ้าพรรคการเมืองไหนที่ไม่ได้ผ่านการซื้อเสียงแล้วแล้วประชาชนเทเสียงให้จัดการได้เลย
อืม
แค่นั้นเองฮะไม่มีอะไรยากหรอก
อืม
คือคือวันนี้เนี่ยผมบอกให้ว่าประเทศเราเนี่ยภูมิศาสตร์ก็ดี
อืม
ลมฟ้าอากาศก็ดี แต่ปัญหาคือคนบริหาร
อืม ที่คนจริงๆเหมือนอย่าง
ใช่ครับ แต่แต่วันนี้ผมเชื่อมีนะพี่
อ่า
วิกฤตรอบนี้มันทำให้ประชาชนตัดสินใจง่ายแล้วคนที่มาแก้ปัญหามีความชอบธรรมแน่
อืม
รอบนี้
อืม เขาบอกเมืองเราดินฟ้าอากาศก็ดีไม่มีเฮอริเคนไม่มีสึนามิแหมประเทศเจริญรุ่งเรืองพระเจ้าเลยส่งนักการเมืองไทยมาให้ชิบหายหนักกับเขาเลย
ครับ ก็คิดถึงสภาพนะว่า
เออ
ชาวนาผลิตให้ตายเนี่ยแต่มันได้แค่ขายข้าวเปลือก
เออ อืม
ตลาดก็ไม่ได้แต่ถ้าเป็นนิคมเนี่ยนะฮะเอาพูดว่า ชาวนาหมื่นครอบครัวมาอยู่นิคมตรงนี้
อืม
มันก็ต้องมีการแบ่งว่าให้มึงมีที่เท่าไหร่มึงมีที่เท่าไหร่ก็แบ่งตามจริงๆว่าผลผลิตออกมาเท่าไหร่
อ่า อ่า
แล้วส่งออกก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืม
แล้วรัฐบาลต้องเลิกแล้วไอ้การประกันราคาการจำนำอะไรเนี่ยมันจบแล้ว
เออ ทำ ทำไมต้องเอาเงินไปช่วยช่วยหมดเลย
เพราะถ้าทำแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้ประชาให้เกษตรกรเราเป็นง่อย
เออ แล้วไม่พัฒนา
ถูกฮะไม่เพราะจริงๆมันต้องสู้ชีวิตอ่ะแล้วถ้าสู้คุณจะรวย
อ่าอืม อืม
นะเพราะวันนี้เนี่ย ต้องยอมรับว่าลูกหลานเกษตรกรเขาหนีมาทำงานโรงงานอะไรกันหมดเพราะว่าเขาลวกไม่มีอนาคตแต่ถ้าทำวิธีที่ผมบอกมีอนาคตทันที
อ่า ใช่ ใช่ญี่ปุ่นนะ
ครับ
คนทำไร่ทำนาทำสวนเศรษฐีทั้งนั้นเลย
พี่อาจารย์มาถ้าการที่รัฐบาลเนี่ยเป็นคนถือใบส่งออกเองโดยการรัฐบาลไปเจรจาเพราะมันเจรจาแบบทวิภาคีได้อยู่แล้ว
อ่า เออ อ่าอ่า
มันจะทำให้การทำ demand supply มัน balance คือคือผลิตกับขาย
อืม อืม
ทุกวันนี้มัน ไอ้คนได้ใบส่งออกก็ได้ไปไอ้คนปลูกก็ปลูกไป
อืม เออ
คราวนี้พอมันขายไม่ได้
อืม
ไอ้คนปลูกก็เสร็จเพราะราคามันตกไงฮะเพราะนั้นรัฐบาลมันต้องเข้ามาดูทั้งหมด
อ่า
เพราะว่าที่ผ่านมานะวันนี้นะผมจะอธิบายฟังนิดหนึ่งโครงสร้างของประเทศเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นประเทศประชาธิปไตยเนี่ย รัฐบาลเนี่ยก่อนที่มันจะตั้งเนี่ยมันจะโดนกำหนดด้วยกลุ่มทุน
อืม
กับนายธนาคาร
อืม
กำหนดให้ใครเป็นรัฐบาล
เออจริงๆเบื่อมันจริง
แต่พี่สังเกตไหมว่าวันนี้ประเทศจีนรัสเซียอิหร่านพวกนี้ที่เขาบอกเป็นเผด็จการ
ๆอ่าอ่า
เขาเจริญเพราะอะไรฮะเพราะเขามีเขาเอารัฐบาลมาแล้วกำหนดนายทุน
อืม เออ
กับนายธนาคารว่ามึงมีมีมึงมีบทบาทได้แค่ไหน
อืม
อย่างจีนเนี่ย บริษัทที่เขาเป็นรัฐวิสาหกิจนะแล้วเป็นค่อนข้างที่เป็นเขาเรียกว่า โมโนโพลีอ่ะ
อืมผูกขาด
ผูกขาดเนี่ย
อืม
รัฐบาลจะถือหุ้นเก้าสิบ
อืม
ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้รัฐบาลสามารถควบคุมได้หมด
อืม
จะควบคุม demand ควบคุม supply ควบคุมราคา
อ่า
แล้วมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์มาแล้วว่าพศนี้ประเทศพวกนี้มีการเจริญโตเศรษฐกิจมากกว่าไอ้ประเทศที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตย
อืม อืม เออจริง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 
เพราะนั้นเรา ผมไม่ได้บอกว่า อันไหนดีไม่ดีนะแต่ว่าผมกำลังบอกว่า ระบบบางอย่างเนี่ย มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์กับเวลาซึ่งตอนนี้
อืม
ไอ้ระบบประชาธิปไตยที่รัฐบาลจะมาได้ต้องกำหนดด้วยนายธนาคารหรือกลุ่มทุนเนี่ยมันจบแล้ว
โอ้โหเอาเปรียบเรามากนะ
ไม่ใช่เอาเปรียบอย่างเดียวครับ
เอาเปรียบเรามากอืม
มันทำให้รัฐบาลพวกนี้มันไม่เห็นหัวประชาชน
อืม
มันเห็นหัวไอ้นายทุนของมัน
อืม
มันก็เลยทำให้ทอดทิ้งประชาชน นี่แหละคือปัญหา
โอ้ เป๊ะเลยเป๊ะเลยนี่คอยความหวังเลยนะครับชาวนาคอยความหวังเลยบอกว่าถ้าท่านพลเอกรังสีให้เขาได้ทำนาปีละ สองถึงสามครั้งก็เรียกนาปรังเนี่ยเขาลืมตาอ้าปากใช้หนี้ได้หมดเลยไม่ต้องมารบกวนให้ท่านรังสีช่วย <laughs>
ฮะก็คือแบบนี้ครับ
เออ
ถ้าพรรคเศรษฐกิจได้เสียงข้างมาก
อ่า
ผมเชื่อผมทำได้ในสมัยเดียว
อืม
เพราะว่าไอการที่จะทำแหล่งน้ำต้องใช้เวลา
อืม
แต่ว่าคือง่ายๆถ้าคุณเนี่ยไม่มีใต้โต๊ะเนี่ยตัดสินใจเร็ว
อืม
และที่ผมบอกการขุดแก้มลิงหรือเว้นที่คืนเนี่ยถ้าทำมันตรงไปตรงมาเนี่ยผมเชื่อว่าสำเร็จ แล้วผมเชื่อว่าโครงการแก้มลิงเนี่ยช่วยได้
เออ
เพราะเรารู้เนี่ยปริมาณน้ำตกมาเท่าไหร่เขื่อนกักได้เท่าไหร่
เออ อืม
เพราะนั้นเราก็เดนในส่วนนี้เข้าไปซึ่งเราก็ขุดไอ้ไอ้แก้มลิงตัวเนี้ยให้เท่ากับปริมาณน้ำที่เกินจากเขื่อน
อืมอืม
มันจะได้ไม่ต้องไม่ต้องมามีปัญหาเรื่องน้ำท่วม หน้าแล้งก็กลับมาใช้ได้ซึ่งตอนนี้เทคโนโลยีทำได้แล้ว
มันไม่น่าจะต้องเอาน้ำไปทิ้งทะเลอย่างเดียวนะโอ้โห
ก็มันเป็นการบริหารกันแบบมักง่ายไง
ทรัพยากรมหาศาล อืม
คิดระยะสั้น
อืม
แต่วันนี้ที่ผมบอกอะวิกฤตรอบเนี้ยถ้าคุณไม่ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไม่ปรับการบริหารคุณไปไม่รอด
อืม
เพราะว่างวดนี้นะ หนี้มันก้อนโตจริง
อืม
แล้วถ้าคุณไม่ใช้หนี้ประเทศคุณก็จะถูกลดลำดับ
อืม
จากความเชื่อมั่นไม่ว่าจากไอ้มูดี้หรือ Standard and Poor
โอ้โห เออ
ซึ่งถ้าคุณโดนลดเกรดเมื่อไหร่นะ การที่คุณจะกู้เงินหรืออะไรครับคุณจะโดนดอกเบี้ยสูงกับประเทศคู่แข่ง
เจ๊งเลยนะ
ก็ถูกไงครับเพราะต้นทุนการผลิตเราสู้ไม่ได้
เจ๊งเลย เออเออเจ๊งเจ๊งเลย
เพราะนั้นผมถึงบอกว่า <coughs> วันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ย ผมเชื่อว่า โอกาสเนี่ยเหลือให้นายกคนที่สามสิบสามไม่เยอะ
ไม่เยอะ <laughs> เออเออ
เพราะผมเชื่อว่ามันจะ รุนแรงในช่วงเวลานี้ และนายกคนที่สามสิบสามเนี่ย สุดท้ายจะต้องเป็นคนที่มาแก้
อืม ครับ นี่คำถามสุดท้ายก่อนหมดเวลานะครับ เขาบอกว่าเขาเชื่อว่ารัฐบาลอนุทินเนี่ยอยู่ได้ไม่ถึงสี่เดือน พลเอกรังสีพร้อมที่จะเลือกตั้งในสองสามเดือนหรือยัง อ่าอ่า
คือวันนี้เนี่ย ผมยอมรับว่าตัวแทนจังหวัดผมไม่ครบ
อืม
แต่ว่าด้วยระบบปาร์ตี้ลิสต์กับที่ผมตั้งเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าผมส่งได้ประมาณสามร้อยคน
โอ้ก็เยอะนะสามร้อยคนนี่ไม่ธรรมดานะ
ครับ
เออ
ก็แต่ว่ายังถือว่าไม่พร้อมไงถ้าถ้าต้องการเป็นเสียงข้างมาก
อ่า อืม
แต่ผมก็พยายามที่จะทำให้ได้
อืม
เพราะผมมองแบบนี้ ไม่ใช่ว่าผมอยากเป็นนายกหรืออะไรนะ
อ่า
การแก้ปัญหาที่มีปัญหาที่มันสุมใหญ่ๆแบบนี้
อืม
ถ้าคุณไม่ได้เสียงข้างมากเนี่ยคุณทำอะไรไม่ได้
อืม
นะครับให้คุณได้เสียงข้างมากเนี่ยถ้าคุณไม่มีสมองคุณก็ทำไม่ได้นะ
ใช่
หรือคุณไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าที่จะทำเนี่ย
ใช่ ใช่
แต่วันนี้เนี่ยผมผมบอกนะ นายคนที่สายสามจะมาแก้ปัญหาคุณต้องรู้ปัญหาของประเทศนี้นะ
อืมอืม
ถ้าคุณไม่รู้ปัญหาประเทศนี้คุณมาก็เลอะเทอะ
อืม
แล้วโครงการประชานิยมคุณต้องเลิก
อืม
ไอ้จำนำประกันสินค้าเกษตรอะไรต้องเลิกเพราะมันทำให้เกษตรกรเรา
โอ้
เป็นง่อย
เป็นง่อยอ่าโอ้อันนี้สุดยอดมากเลย
แล้วก็นายกคนนี้จะต้องคนที่สามสามเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ มีความสัมพันธ์กับมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอย่างดี
อืม
คือไม่ใช่ว่า เขาเห็นคุณมายังเห็นแค่ชื่อเขาบอกไอ้เหี้ยนี่โกงคุณจบแล้วนะเพราะเพราะว่าประเทศมหาอำนาจเนี่ยเขาเขาไม่อยากคุยกับคนโกงเพราะเขารู้ว่าถ้าเขามาลงทุนกับคุณคุณก็โกงเขาอ่ะ
<laughs> เออ เออใช่
มันมีหลายอย่างนะแต่ว่าที่ผมบอกผมไม่ได้ให้ท่านกลัวนะแต่ผม
อ่า
ผมเห็นภาพเห็นตัวเลขเศรษฐกิจนะผมเห็นสถานการณ์ของโลกเนี่ยซึ่งสงครามโลกก็ไม่ใช่ว่าโอกาสเกิดไม่มีนะ ผมเชื่อว่าโอกาสที่จะเกิดมากกว่าไม่เกิด ความตึงเครียดทั้งสามภูมิภาคตอนนี้สงครามเศรษฐกิจที่สู้กันยิบตา นะแล้วประเทศเราเนี่ยเราจะอยู่ยังไงนั่นคือปัญหาของเราแล้วเราจะไปตีโพยตีพายอื่นไม่ได้คือจะเกิดสงครามโลกเราก็ต้องอยู่ได้จะเกิดสงครามเศรษฐกิจเราก็ต้องอยู่ได้
แต่ก่อนพี่เชื่อว่าไม่มีโอกาสเกิดเลยเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วเชื่อว่าเกิดได้แล้ว
ครับ
แล้วโอกาสเกิดมีตอนที่อิสราเอลมันถล่มกาตาร์เนี่ยเขาไม่ได้ไปยุ่งเงี้ยอะไรกับมึงเลยเขาอยู่แค่มีไอ้พวกนั้นก็มา
ครับ ครับ ก็มันอ้างว่ามันอ้างว่าผู้นำฮามาสไปหล่นในกาตาร์
โดนใส่แล้ว เออ เออแล้วก็ที่หายที่เกิดมาลงเมืองไทยกูก็โดนอยู่วะเนี่ย
ครับ ครับ
เออเนี่ย โอกาสเกิดสูงนะ
ครับ
อย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อมนะครับแฟนๆเอาใจช่วยเลยว่า เขาบอกเขาไม่ได้ชอบพลเอกรังสีหรอกนะแต่ว่าเขาต้องการที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงจะเอาใจช่วยให้ท่านเข้ามามองหน้าไปคนเก่าๆเขาก็บอกว่าเขาได้แต่ถุยน้ำลายลงดิน
ครับ
ถึงไม่ชอบแต่อยากให้เป็นนะครับ
ครับครับ
เวลาเวลาหมดแล้วขอบพระคุณพลเอกรังสีมากลุยเลยนะครับนโยบายเนี่ยเดี๋ยวส่งผ่านช่องสิบสามเราจะช่วยกัน
ขอบครับขอบคุณครับ ได้ครับ ครับ
ถือว่าเราช่วยชาตินะครับ
ครับขอบขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ